สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรสามชั้นทอดกระเทียมน้ำจิ้มแจ่วค่ะ สายของทอดอย่างเราๆก็ต้องจัดแล้วใช่ไหมล่ะคะเมนูนี้สามชั้นปรุงรสมาแบบนัวทอดกรอบๆเพิ่มความกรุบกรอบด้วยกระเทียมเจียวค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรแซ่บเข้ากันสุดๆละถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนำกระเทียมไทยหนึ่งถ้วยมาโขลกค่ะเดี๋ยวจะโขลกทั้งเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เพิ่มเนื้อสัมผัส จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อด้วยนำหมูสามชั้นมาหั่น เดี๋ยวจะหั่นให้เป็นเส้นก่อนนะ จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ ความกว้างประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ หั่นให้หมดแล้วเดี๋ยวจะนำไปหมักต่อเลยค่ะ นำใส่ลงในกะละมัง เริ่มจากกระเทียมซอยสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดด้วยนะคะทุกคน พอเข้ากันดีแล้วตามด้วยแป้งทอดกรอบครึ่งถ้วย น้ำเย็นครึ่งถ้วย แล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ จากนั้นก็นำไปหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้มาเตรียมน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ เริ่มจากน้ำมะขามเปียกสี่ช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ สักหนึ่งลูก บีบเข้าไปได้เลยจ้ะ ต้นหอมกับผักชีซอยค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แซ่บๆทำไม่ยากเลยค่ะสูตรนี้ เรียบร้อยก็ได้เวลาทอดหมูกันแล้วค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะทุกคน นำกระเทียมลงไปเจียวได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเจียวให้สีเหลืองสวยดีเลยนะ เอาให้กรอบทั่วกันค่ะ พอได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน เรียบร้อยดีแล้วก็นำหมูสามชั้นที่หมักไว้มาทอดต่อได้เลยค่ะ นำลงไปทอดด้วยไฟกลางเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน คอยคนเป็นระยะเพื่อให้หมูของเราสุกดี แล้วก็สุกทั่วกันค่ะ พอจนมีสีเหลืองสวยดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เมนูสามชั้นทอดกระเทียมน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆทำเป็นกับแกล้มได้เลยนะคะสูตรนี้ ทานคู่กับไข่ต้มก็เข้ากันค่ะ จ้วงน้ำจิ้มแจ่วสักหน่อยก็คือเลิศมาก ได้ความกรุบกรอบจากกระเทียมเจียวของเราเนี่ย โอ้โห ของชอบเลยค่ะ อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อความอร่อยนี้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ